สนับสนุนโดยอิชิตันแบบกล่อง ชาเขียวขั้นเทพจากอิชิตัน ช่วงที่ 2 ของ ClubHi!Friend นะครับสนับสนุนโดยอิชิตันกรีนทีแบบกล่อง ชาเขียวขั้นเทพจากอิชิตันไม่ชงจากยอดใบชาเขียวออร์แกนิกรสชาติอร่อยล้ำกว่าใคร เทพสุดๆอิชิตัน UHT ชาเขียวขั้นเทพจากอิชิตัน
ก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่หยุดใจตรงนี้
เมื่อไรก็ใช่
คนที่ฉันรักคือใคร
ใช่เธอ
เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะคิดว่าเป็นการแค่เอาดอกไม้มารวมๆกันนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาเรามองเนี่ยมันจะมีเหมือนว่าอะไรที่จะลึกลงอะไรที่จะขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับที่จะทำให้ดอกไม้สวย เพราะฉะนั้นการทำช่อดอกไม้เนี่ยง่ายมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าการที่จะทำให้มันสวยเนี่ย น่าจะยากพอสมควร <laughs> ครับผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
โอเคใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมามัดรวมกันนะครับด้วยเราใช้เทปใสแบบกันน้ำนะครับ มัดรวมกัน
นี่ก็ประกอบช่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
step ต่อไป
ก็คือเราจะใช้พลาสติกใสนะครับ
พลาสติกใสครับ
ล้อมรอบช่ออันนี้เลย
โอเควางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเตี้ยลงมานิดนึงให้เขาสามารถ กันลมระหว่างเดินทางได้เนาะ
หลับตา
แค่ หลับตา
ถ้ารู้สึกเหงา
และต้องมองหา
ถามว่าฉันจะคิดถึงใคร เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่หยุดใจตรงนี้
ก็ใช่
คนที่ฉันรักคือใคร
ใช่เธอ
เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น
ครับตรงกลางเลยใช่ เพื่อปิดช่วง ที่ใส่น้ำข้างล่างไว้ให้สวยงามเนาะ
ครับ
นี่ครับอย่างนี้ครับเราก็จะม้วนรอบไป เราให้รอยต่อเนี่ยเขาไปอยู่ติดอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ
อาจจะเริ่มเอียงๆนิดนึง
อันนี้คือข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคก็พับไป
ใช่
ให้รอยต่ออยู่ข้างหลัง
ครับผม
ประมาณนี้ อ้อ ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้แล้วก็จับให้เขาตรงๆเนาะ
เรื่องโบเราอาจจะไม่ถนัดนะครับแต่การผูกปลายนี่ผูกปลายนี่ผูกปลายนี่ ชำนาญ
นี่อาจจะทำให้ดูแบบว่า มี สีสันหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง
เรียกว่าอะไรสีแบบเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็น
ที่เธอคอยมาคิดถึงคอย
หัวใจเป็นน้ำตาล
โอเคค่ะ
ห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีๆที่แล้วดียังไงเธอไม่
เริ่มแล้วนะคะ
รักไม่เคยจะแค่ เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
อันนี้อาจจะต้องบีบมากขึ้นอีกนิดนึง
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุก
ค่ะ
ปกติพี่ปุ๊กกี้มีสอนปะคะทำคัพ
วัน
ยังไม่มีค่ะของเราจะมีอันเนี้ยค่ะ
เค้ก
ก็เป็นแฟนเธอ
แต่งหน้าคัพเค้กเองที่ร้าน
ที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว
จะมีตามเทศกาล
เย้
และฉันก็กลัวสักเกินจะบอก
แล้วก็อันนี้นะคะ เออ ทำไงให้เป็นเส้นอย่างนี้
เป็นยังไงคะ
เส้นก็ได้ค่ะ
<laughs>
คนนั้นเธอว่าด
อ๋อจะทำเป็นจุดๆป่ะคะ
ี
แต่ไม่ได้แล้วค่ะต้องเป็นเส้นแล้วล่ะ
คนนี้เธอก็จอง เป็นอะไรนะฮะต้องมาบอกฉัน
แล้วกันนะคะ
มีไหมเรื่องอื่นๆตอนที่เราคุยกันเก็บเรื่องรักของเธอไปเลยเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
แล้วก็ช็อกโกแลตด้วย
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน
ไม่เข้าแน่ๆเลย อันนี้แล้วกัน
ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว
เป็นวาเลนไทน์
และฉันก็กลัวสักเกินจะบอก
君が僕のことを愛してるかわかるのか
เย้ เสร็จแล้วค่ะ
知らないだろう。僕君を
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอบคุณพี่ปุ๊กกี้มากๆค่ะ
どれ。
ยินดีค่ะ
ที่ทำให้ Fang เนี่ยทำคัพเค้กออกมาได้สวยกว่าที่เคยทำเป็นมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ ได้ของขวัญแล้วค่ะตอนนี้หวังว่าคงจะอร่อยอร่อยแน่นอนอยู่แล้วหวังว่าคงจะสวยค่ะ
และช่วงที่ 2 ของ Club Hi Friend นะครับก็ต้องขอขอบคุณอิชิตันกรีนทีแบบกล่องชาเขียวขั้นเทพจากอิชิตันครับ ขอแนะนำทั้ง 3 รสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิชิตันฮันนี่เลมอนชาเขียวรสน้ำผึ้งมะนาว ใบชาเขียวเก็บอย่างพิถีพิถันผสมน้ำผึ้งและเลมอนชั้นดี สดชื่นจัดได้คุณค่าชาเขียวและวิตามินซีแบบเต็มกล่อง เทพยกย่อง เบอร์รี่เบอร์รี่ชาเขียวรสเบอร์รี่เบอร์รี่ชงจากยอดใบชาเขียวออร์แกนิกปลอดสารเคมีผสมกับเบอร์รี่แบบอัดเต็มหอมจัดสดชื่นจริงได้คุณค่าแบบเต็มกล่อง แอปเปิลกีวีชาเขียวรสแอปเปิลกีวีจัดเต็ม option ใบชาเขียวออร์แกนิกปลอดสารเคมีผสมแอปเปิลและกีวีอย่างดี อร่อยแน่น หอมเป๊ะโดน สนับสนุนโดยอิชิตันแบบกล่อง ชาเขียวขั้นเทพจากอิชิตัน
ที่สุดของการเดินทางและความสนุกสนานกับ You Wonder Trip อีกครั้งกับ YOUCHANNEL เปิดทริปใหม่กับสถานที่ที่เรียกได้ว่า วัยรุ่นทั่วโลกเพียง 0.01%เท่านั้น ที่จะได้ไปสัมผัสกับ You Wonder Trip Just One Life Teenage at Maldives กติกาง่ายๆ เพียงส่งภาพถ่ายที่คุณคิดว่า Good View ที่สุดในมุมมองของคุณ พร้อมแนบรูปและประวัติของคุณมาที่ youchannelfreetv@gmail.com 10 รูปโดนใจคณะกรรมการที่สุด มีสิทธิ์ร่วมลุ้น บินลัดฟ้าสู่เกาะมาลดีฟ เกาะที่วัยรุ่นทั่วโลกเพียง 0.01%เท่านั้นที่จะได้ไปสัมผัส ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.youchanneltv.com.
เปิดมาเดือนแห่งความรักอย่างนี้นะครับกับกิจกรรมที่น้องๆ หลายๆ คนบอกว่าอยากไปมากๆ เราไปมันแล้ว 3 ครั้งด้วยกันกับ You Wonder Trip นะครับแน่นอนความสนุกสนานตามสถานที่ต่างๆ พร้อมด้วยศิลปินของเรามากมายจริงๆ เปิดมาแบบนี้กับ You Wonder Trip ครั้งที่ 4 ครับ Just One Life Teenage at Maldives เราจะพาคุณไปนะครับเกาะสวรรค์ที่น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสน้อยมาก ที่จะได้ไปที่เกาะสวรรค์แห่งนี้กับมาลดีฟนั่นเองนะครับ วิธีที่จะทำให้น้องๆได้ไปนั่นก็คือ ส่งรูปที่น้องคิดว่าเป็นกู๊ดวิวมากที่สุดในมุมมองของน้องรูปคนสัตว์สิ่งของสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าภาพสวยๆ ที่บ่งบอกถึงอารมณ์กู๊ดวิวนะครับ ส่งเข้ามาได้ที่ youchannelfreetv@gmail.com นะครับ แล้วก็แนบประวัติของน้องๆมาด้วย 10 รูปที่โชคดีอาจจะทำให้น้องๆนะครับที่เป็น 0.001% ได้ไปกันที่เกาะสวรรค์แห่งนี้ที่เขาบอกว่าเป็น the last paradise on earth หรือว่าเกาะสวรรค์ที่สุดท้ายบนโลกใบนี้แล้ว รีบนะครับ รีบส่งเข้ามาได้เลยครับ
ยิ้มทุกๆที อารมณ์ดีที่ให้มา เธอคือของขวัญล้ำค่าที่ฉันนั้นภูมิใจ
ธีมเย้ เรียบร้อย ต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานค่ะว่าเราทำเองจริงๆ แต่อันนี้เอามาถ่ายไม่ใช่ที่เราทำแต่เราทำเองนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าเราอยากจะทำให้เยี่ยม เขาบอกว่าพัดไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นต้องหนีบไว้อย่างนี้
เธอคงไม่มีใครได้ใจอย่างเธอ
แต่คุณจะไม่เหมาะเดี๋ยวฟังรอแล้วกันนะคะ
กว่าจะทำให้ฉันรู้ เธอคงเหนื่อยมาพอแล้วบอก
ตอนนี้ก็ต้องมาเขียนการ์ดค่ะ ให้เนื่องในวันวาเลนไทน์ เขาจะได้รู้ว่าเป็นใครพร้อมกับมีหน้าเราด้วยนะคะ เย้ to Poppy Happy Valentine's Day เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ของขวัญของเรา
ขอบคุณเธอที่เธอรักและให้ฉันได้
เรียบร้อย ใช่เยี่ยมเลยแต่วันนี้นะครับเราก็มีการ์ดพิเศษของเราเองนะซึ่งทำขึ้นมาเองเลยเดี๋ยวขอไปเขียนนิดนึงก่อนละกันก่อนที่จะติดเข้าไปนะครับ
ผมมีการ์ดเป็นทรงนี้ให้น้องป๊อปนะครับติดรูปได้เลยครับ
ได้ครับ เรียบร้อย
ที่ไม่เคยโกหกหัวใจ ก็แค่อยากจดจำ คนที่รักหมดใจ ฉันลืมไม่
แล้วก็ผูกเข้าไปไว้กับโบของตัวช่อเลยครับ
ผูกเป็นโบใช่ไหมครับ
ครับผม โอเค เก็บความเรียบร้อยสุดท้ายนิดเดียว แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ช่อดอกไม้สำหรับ คนพิเศษสำหรับวาเลนไทน์ปีนี้ครับผมเป็นกุหลาบแดงสวยงามเลย
ครับ yeah เอาละตอนนี้นะครับช่อดอกไม้ของป๊อปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณพี่อรินมากนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเขียนข้อความในการ์ดสักหน่อยแล้วกันนะ เรียบร้อยแล้ว Happy Valentine's to Fang ใส่หน้ายิ้มให้ด้วยนะ อันนี้ก็พร้อมแล้วครับเพราะว่าเราไปเจอเขาเลยดีกว่า
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ยังต้องคิดถึงคนคนนี้
ClubHi!Friend Dream Date Dream Come True ที่เดียวที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นความจริง กับการออกเดทในฝันพร้อมกับคู่เดทที่คุณเป็นคนเลือกเอง แค่พิมพ์ดีๆ ตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ ผู้โชคดีประจำเดือนจะได้ไปเดทสุด Exclusive กับศิลปินที่คุณเลือก แล้วความคิดของคุณจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไป
ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่หยุดใจตรงนี้
เมื่อไรก็ใช่
คนที่ฉันรักคือใคร
เธอ ใช่เธอ
เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น
ก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า
Happy Valentine
บ่อยๆที่คิดไปตั้งแส
เห็นหน้าค่าตากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคัพเค้กของน้อง Fang ที่ทำให้กับ Poppy แล้วก็รวมถึงช่อดอกไม้ที่ Poppy เนี่ยลงทุนจัดให้กับาวของเขาเป็นครั้งแรกในชีวิตกับ Dream Date Dream Couple นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาสองคนกำลังจะไปดินเนอร์มื้อเย็น ซึ่งนี่เขาจะทำการมอบของขวัญให้กับคู่เดทของเขาตอนดินเนอร์กันด้วย พรุ่งนี้กลับมาชมภาพความสุขความหวานแบบนี้กับ Dream Date Dream Couple ของเราได้เลยครับ พูดแล้วก็อยากให้เห็นจริง ๆ นะครับ แต่ว่าเวลาหมดแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอ ClubHi!Friend ได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วก็ 1 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ย 10 โมงเช้าแล้วก็ 3 ทุ่มเป็นต้นไปทางฟรีทีวีของวัยรุ่น YOUCHANNEL เพื่อนคุณ 24 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ แน่นอนไม่ว่าจะเป็น Twitter เราอัปเดตกันแบบ Real Time เลยที่ @ClubHiFriend นะครับ หรือว่า Facebook Fanpage ของ Club Hi Friend นะครับ หรือว่า youtube.com/clubhifriend ก็ได้นะครับ ไปชมภาพบรรยากาศความหวานย้อนหลังกันใน YouTube เลยนะครับส่วนนี้คงหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่า สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก ขอขอบคุณ ดอกจัน 339 ช่องทางโหลดเพลงโดนใจ อิชิตันแบบกล่อง ชาเขียวขั้นเทพจากอิชิตัน สยามเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ On the Table โตเกียวคาเฟ่ Close to Nature Flower Pandora Break Shop
บ่อยๆจะคิดไปตั้งแสนไกล ถ้าเกิดในใจเธอน่ะคิดไม่ตรงกัน
มันคงเป็นฉัน
ครับผมและรักครั้งแรกของผมนะครับผมที่เคยเกิดขึ้นเท่าที่ผมจำความได้นะครับผมเป็นรักสมัยประมาณมัธยมฮะไม่มีอะไรมากครับผมคือคบกันทางโทรศัพท์ครับผมและสุดท้าย ก็เลิกกันทางโทรศัพท์ครับผมคือเป็นเหมือนเป็นแฟนทางโทรศัพท์ครับผมดังนั้นนะครับผม มันคือ puppy love ครับผมอย่าไปคิดอะไรมากครับ
ถ้ารู้สึกเหงา